เลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเรืออากาศตรีสำเริงเชี่ยวชูกุลผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ นายทัศพลประทีปณัฐลางหัวหน้ากลุ่มงานสถาน